สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ ยายเดือนสิมา แนะนำ อบตาด้วยผักบุ้งจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะผักบุ้ง เห็นชัด ผักบุ้งนาจ้ะกำมือหนึ่ง ผู้ใดตา พร่ามัว ตาพร่ามัวเป็นต้อเนื้อต้อลมนะจ๊ะ อบทุกเช้า เป็นน้ำตาไหลปวดตาแสบตาเคืองตานะจ๊ะพี่น้อง หายจ้ะ ยายเดือนเฮ็ดติดต่อกันมา2 ปีแล้ว หั่นผักบุ้ง หั่นผักบุ้งนา ผู้ใดมีอาการนี้ลองเฮ็ดเบิ่งนะจ๊ะ แต่ก่อนยายเดือนไปหาหมอคลินิก หมอคลินิกให้ยาหยอดตาไหมจ้ะมาหยอด เพิ่นบอกว่าเป็นต้อเนื้อ ออกแดดกับปวดไหล่จ้ะ ออกแดดกับบ่ได้ ทางขวานะจ๊ะเป็นต้อเนื้อ ทางซ้ายเป็นต้อลม หมอเพิ่นจะผ่าให้ไหมจ๊ะ แต่บ่กล้าผ่า ก็เลยลองมาอบ เอาผักบุ้งอบ นี่แหละจ้ะพี่น้องเข้าปีที่2จากที่เคยไปหาหมอบ่ได้ไปจ้ะเดี๋ยวนี้บ่ได้ผ่าแล้ว ใครมีอาการนี่ก็ลองเฮ็ดเบิ่งแล้วจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง หม้อต้มน้ำ ที่มันเดือดจังจ้ะ เราก็เอาผักบุ้งลงใส่ ผักบุ้งนาลงใส่ แล้วก็ปิดฝาไว้จ้ะ ปิดฝาไว้จัก 2-3 นาที แล้วค่อยยกไปอบตาจ้ะ อบ10 นาที ถ้าผู้ใดเฮ็ดเป็นประจำ ต้อเนื้อต้อลมสิหายจ้ะ เฮาก็ปิดฝาไว้เนี่ยจ้ะพี่น้อง เทผักบุ้งใส่แล้วปิดฝาไว้ แล้วก็ค่อยยกไปอบจ้ะ อบ 10 นาที ล้างหน้าก่อนเด้อจ้ะ ล้างหน้าให้สะอาดก่อนค่อยไปอบ ผู้ใดที่มักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายเดือน แล้วคลิปต่อไปสิมาบอกวิธีอบจ้ะ ว่าอบแบบใด ผู้ใดที่มีปัญหานี่ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เจ้เดือนแหน่เด้อจ้ะ จ้ะ จากเทนั่นแล้วเฮาก็มายก เทใส่หม้อจั่งซี้จ้ะ เอาไปอบ อบ 10 นาที มาเบิ่งคลิปต่อไปว่าสิอบแบบใดเด้อจ้ะ ฝากแหน่เด้อจ้ะ กดไลค์กดแชร์